สวัสดีครับที่นี่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมมีรถใหม่เข้ามานำเสนอนะครับเป็น CB 650F นะครับปี 2016 โครงแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับเจ้าคันนี้ก็คือจะมีท่อแต่งฟูลมานะครับจะเป็นท่อของ SC นะครับ สีนี่ความสวยประมาณ 90-95% เลยนะครับ ไม่มีรอยล้มสไลด์หรือว่าล้มแปะมานะครับ รอบคันก็ข้างหลังก็จะเป็นท้ายสั้นยางยังเต็มใช้ได้อีกนานนะครับสโตเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับผม คันนี้เครื่องสวยมากเลยครับไม่มีแกะไม่มีอะไรนะครับ สวยอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่หมื่นโลนะครับ ได้กุญแจ2ดอกนะครับผมคันนี้ วิ่งมาแล้ว 18,129 กิโลนะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้มีของแต่งมาเพิ่มก็จะเป็นตัวสายชาร์จ USB นะครับเป็นตัวชาร์จ USB โทรศัพท์นะครับ แม่สงสัยว่าจะทำเป็นแนวทัวริงเพิ่มนะครับ มี USB มาด้วย เดี๋ยวมาฟังเสียงเจ้าคันนี้กันนะครับ โอเค นะครับหอมปากหอมคอกับเจ้าเสียงของ CB650F นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะออกเจ้า CB คันนี้นะครับติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ร้านผมก็ยังถือคอนเซปต์เดิมเหมือนกันนะครับว่ารถสวยเครดิตเสียออกได้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม